ก่อนอื่นเลยต้องมาดูกันครับวัตถุดิบของเขาวันนี้ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับสำหรับครัวลุงเด่น เอ็นแก้ว เอ็นแก้วแล้วก็นี่ขอบเอ็นนี่ครับ นี่นะที่ โอ้นี่ ยกสูงๆนิดนึงนี่จะได้เห็นเอ็นแก้วนี่ครับนี่คือเอ็นแก้วที่ท่านเห็นเนี่ยเหลืองๆตรงนี้คือ ส่วนของเอ็นแก้วครับนี่นะสุด สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้ มีภารกิจมาทำเมนูเด็ดในสวนยางครับนะวันนี้มาแอลสวนของลุงผินนะครับโปเลี่ยงสวนยางนะ บรรยากาศเส้นทางกันเข้ามาครับดู นี่เลย บรรยากาศเส้นทางกันเข้ามาก็ เป็นป่ายางครับสวนยางลุงเด่นอยู่ข้างหน้านี่เดียวเองห่างไปนี่ประมาณ100 เมตรครับ แต่ว่าเส้นทางที่เราจะไปนี่ โอ้โห จัดเมนูเด็ดให้เพื่อนได้ชิมกันแน่นอนครับวันนี้เส้นทางโอ้เอาผินกำลังลุงผินกำลัง จุดเตาขึ้นเลยครับนะมาแล้ว โอ้สวนยางครับ โอ้
อ๋อสีก็ห้องหมดเลยนะ
<laughs> เอามาตัวเอาทานมาสวัสดีครับอาผินสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมา
กำลังไฟ
โอ้เขาถ่ายบรรยากาศห้างตรงห้างสวนครับนี่บรรยากาศอย่างนี้เลย มี สวนเงาะมีบ่อป่ายางนี่กับปลูกโอ้หลายดีเนาะ
สวัสดีขนาดละ
นี่ดูยางตั้งเชียงไฮ้ครับ ฝนตกกับกรีดอยู่ครับช่วงนี้ ไหลดีขนาดนี้ครับดูต้นใหญ่ขนาดเลย นี่ครับ เราก็จะมาจัดเมนูกันที่สวนลุงผิดนี่ <laughs> ไม่ใช่สวนครัวลุงเด่นนะครับนี่บรรยากาศเดี๋ยวทีมงานตามมาส่งก่อนอื่นเลยต้องมาดูกันครับวัตถุดิบของเขาวันนี้ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับสำหรับครัวลุงเด่น เอาวางลงก่อน ลองชกยกออนนี่ใหญ่มาโชว์เลย อันนั้นนั่นแหละยกมา นี่ครับ เอ็นแก้ว เอ็นแก้วแล้วก็นี่คอมันจริงๆเนี่ยเอาแช่เย็นมานะนี่มันจะ ดูอลังการมันยกโชว์เลยมัดนี่ โอ้โหสวัสดีกล้องเลยยังนี่
วันนี้ครับ <laughs> ไว้ไม่ได้แล้ว
<laughs> นี่เขาก็จะจัดเมนูต้มเอ็นแก้วครับเตรียม
มีกี่ยองอ่ะ
ฮะ นี่กะถือไปเลยเดี๋ยวเอาไปห้อยไปมัดห้อยไปก็ได้ไปเลยครับไปเลยนี่เมนูของวันนี้ครับดู ตัวนี้ครับอุปกรณ์ในการตุบกระดูกเขา ใจมุยเลยครับ
ได้ล่างมาได้ใจเหมือนนะล่างดีหน่อย มีสักกี่ปีเขาอยู่นี่นี่
ว้าวโถมันจะของเล่นๆนะครับ เดี๋ยวเอาฝามาอันนี้ฝามาเก็บมาก่อน มันต้องใช้มือเลยเนาะ
โอ้ถ้ามันจ่ายอุ้ยแรงนี่ เปิดไปใจเลยนะ มีดแล้วก็ออกเนี่ยมันจะติดกันนี่
ครับ ตีเนื้อมันจะแทรกที่นี่นะครับเดี๋ยวถ้าเขาตุ๋นมันนะครับ
เอ็น ที่นี่
อันนี้นี่ไผ่จะแปลงเรือนี่กับตัวนี้ได้เลยกันฮะ
เออได้
เอาไม้มัดที่เถอะเนาะ
ได้
ไม้พาย
ไป
ตรงนี้เป็นส่วนเนื้อใบพายหรือเปล่าฮะที่เขาว่าเนื้อใบพายใบพายน่ะ ไม่แน่ใจเป็นส่วนนี้หรือเปล่า ที่ท่านเห็นนะตรงนี้นะครับเวลาเขา ต้มมันตุ๋นมันนะครับมันจะออกเป็นเอ็นแก้วหมดเลยนะที่เป็นกระดูกต่ำคอนี่นะครับจะเป็นเอ็นแก้วจะเป็นเอ็นนี่ครับ นี่นะที่มันเหนียวๆเนี่ยครับเนี่ยเป็นเอ็นหมดเลย เอ็นตุ๋นนะครับ
อืม
นี่นะพวกนี้นี่ คือจะเป็นเอ็นแก้วทั้งหมดเลยซ่อนอยู่ในนี้ครับเดี๋ยวผมจะเตรียมอุปกรณ์จากบ้านมาเนาะเป็น ชีฝรั่งต้นหอมผักชีนะครับต้นหอมใบมะกรูดเครื่องปรุงเราซอสเราตรงนี้ครับ ต้มน้ำร้อนๆครับแล้วก็ตุ๋นแต่ว่าขั้นตอนในการทำนี่มันต้องตุ๋นนานครับ 2-3 ชั่วโมงครับ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็ได้เนี่ยตอนเย็นๆถึงจะได้กินครับ นี่ครับเนื้อพวกนี้นะจะเป็นเอ็นแก้วทั้งหมดเลยนี่ครับ เดี๋ยวเราตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนี่ยตุ๋น เอาน้ำสะอาดน้ำดื่มนะครับในการมาทำเป็น เขาเรียกว่าอย่างก็ ในการตุ๋นเพราะว่าเราจะเอาน้ำซุปมากินตัว ตอนเย็นก็ทุบพริกขี้หนูสวนใส่ครับรับรองหม้อไฟอลังการแน่นอน วันนี้เชฟเรา
เดี๋ยวเป็นสาย
ซับใส่กระสอบนี่เลยครับแล้วก็เอาไปล้างๆแล้วก็เอาไป อันนี้ซับจะได้ม้วนเลยเนาะ เสียวมุย <laughs> เสียวมุยรุด ลองดูครับ
อืม
ก็จะได้กิน <laughs> จริงง่ายๆนะ อันนี้ต้มได้ก็เอาเป็นอย่างก็เป็นใบพายเรือไง
เดี๋ยวไว้นี่ก่อน
<laughs> ไว้ก่อน
มันใจมันหม้อมันน้อย
ครับ
หม้อมันน้อย
เอาขอมาเนี่ยนี่ครับนี่เอ็นแก้วทั้งนั้นเลย นี่ครับ
นี่ถ้าอู้เอานี่นะ
เดี๋ยวกระดูกไขข้อที่อยู่ข้างในนะ นี่ครับ น้ำซุปมันจะนัวแน่นอนแปลงน้ำก๋วยเตี๋ยวเนาะน้ำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยสุดยอดนะครับเนี่ย สุดยอด
น้องน้ำเบียร์กันใช่
ตั้งตุนพวกนี้ต้องตุนเตาถ่านนะครับเพราะว่า มันต้องใช้เวลาในการตุนนานแล้วตุนเตาถ่านนี่เนื้อมันจะเปื่อยไวกว่าครับนี่ครับตุนมันนานแป๊บหนึ่งล้างแล้วเอามาตุนไปเลยครับ ตอนเย็นนี้มีเมนูเด็ดแน่นอน ทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมงเพื่อนๆต้องรอติดตามว่าซุกมาจะเป็นแบบไหนครับเดี๋ยวเราล่างแป๊บหนึ่งนะบรรยากาศที่สวนยางครับวันนี้มากินเอ็นแก้วในสวนยาง
อันนี้ไงที่ยอง
โอเค ปิดฝาเลย มานะครับสูตรเด็ดแบบบ้านๆนะครับนี่ตุ๋นอย่างนี้นะครับไม่ต้องรอน้ำเดือดก็ได้นะครับส่วนของเนื้อเราใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดเข้าไปหน่อยหนึ่งครับอบไว้มันจะได้หอมครับดูสีสันตอนนี้ นะครับปิดฝาไว้อีกสัก 3-4 ชั่วโมงครับรับรองเนื้อเอ็นแก้ว กระจายแบบใหญ่ๆครับโอเคครับ ว้าถูก ตั้งแป๊บเดียวครับน้ำเริ่มเดือดแล้ว เมื่อกี้เอาสับปะรดมาใส่หน่อยหนึ่งสับปะรดภูแลครับคนขนาดเลยทำให้เนื้อมันเปื่อยไวตรงนี้กำลังทรงกลิ่น โอ้โห จริงๆนะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวหน่อยหนึ่งนะมีถั่วงอก <laughs> มีพริกปรุงเนี่ยตักใส่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อได้เลยหม้อใหญ่ๆครับดู โอ้โหหอมมากครับรอติดตาม ผ่านไปต้องรออีกสัก2 ชั่วโมง เปื่อยๆเอ็นแก้วเน้นๆเดี๋ยวใส่หม้อไฟทุบพริกขี้หนูสวนใส่ แต่ว่าเดี๋ยวเขากำลังจะกอเตาข้างๆนะครับเดี๋ยวเขาจะย่าง กระดูกที่ว่าเมื่อกี้แล้วก็มีเมนูไหนกลับมาเป็นออเดอร์ก่อนรอติดตามครับ โอ้โหมาแล้วครับอันนี้เป็นเมนูเด็ด แบบเตาแบบบ้านๆเนาะอันนี้ที่คงรอบก่อนเนาะคลิปก่อนเนาะ
รอบก่อน
<laughs> อันนี้เป็นกระดูกที่มันมีไข่เมื่อกี้ครับเดี๋ยวย่างแล้วเอาเกลือโรยนะแล้วกับโจ๊กกินข้างในมันนี่เห็นไหมข้างในมันเนี่ยโอ้นี่น่ากินครับ
เอาไปบ้านไม่ให้กินตัวอ่ะลืมอ่ะ
มันก็ตั้งแต่มาดูนี่หน่อย
ต้ม
โอ้นะครับดู
เหมาะ เดี๋ยวเนี่ยคนเดียวที่ขั้นเนี่ย
นี่ครับ เนื้อตุ๋นเอ็นแก้วเนาะตุ๋นมาเรื่อยๆครับ นี่ก็กินยางอากาศหนาวๆแล้วครับเชียงรายเริ่มหนาวแล้วเนอะ
จะกลับมาปกรถกลัวแมงป่อง
เดี๋ยวนะอลินสวัสดีครับอลินแมวหาตัวสวัสดีครับวันนี้นะมา
สวัสดีครับ
มาชิมเราจริงๆมาชิมด้วยกันเนาะเปิดให้ดูน้อยนึง ดูครับ ตุ๋นมา2 ชั่วโมงนะครับดูโอ้อลิน น้ำซุปนี่ขั้นเทพนะครับถ้ามีมาม่าหรือมีเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ โอ้โหเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวน้ำจืดอะไรอย่างเงี้ยสุดยอดแน่นอนเดี๋ยวเราได้ชิมกันแน่นอนครับเอ็นแก้วเริ่มจะแตกออกมานะครับเห็นไหม นี่ครับ อลังการงานสร้างตอนนี้จะได้ นี่กองไฟไปได้กันครับ
ตอนนี้หนาวแล้ว
หนาวเจียงไฮ้เริ่มหนาวพี่น้องเนื้ออยู่ในสวนยางยังหนาวครับบรรยากาศดีแต่ว่านี่ครับตุ๋นไปเลยคุณพินว่าล้อมไหวแล้วครับทรงกลิ่นหอมเหลือเกินเขาเอามาเป็น
เอาตีได้กันบ่
ว้าว
มัน เตะดังลงไปอ่ะ
<laughs> มันเตะดังลงไปเนาะ
อดไปได้ห้ามมาได้แล้ว
โอ้อดไหวแล้วครับอดไหวแล้วครับ
ห้ามมาได้ละ น่ามันย้ายใจใหญ่อะ
ดูครับดู
ใหญ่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 อะ อดไปได้ละ
นี่ครับ เป็นกับแก้มเป็นออเดอร์โอ้นี่มีเอ็นกระดูกเอ็นนี่เอ็นออนนะครับเนี่ยครบน้องตุ๊บๆอ๋อครับ
เอางาม
สองอันละสองอัน
กันเลย
ตัวนี้ก็สุดยอดหน่อยนี่เนี่ย เดี๋ยวตัวนั้นก็ได้ครับ ครับ
มันบางไข่ปุยหน่อย
นี่ครับ วันนี้เรากี้ไปหาสับปะรดภูแลมาใส่ด้วย หน่อยหนึ่งพอบ้านเรานี่ ปลูกสับปะรดภูแลเหมือนกัน
เดี๋ยวใส่กาแฟให้แก้วหนึงปัดเถอะ
ฮอน <laughs> มารับมันคืนกินยางต่อเลย
ไอ้
เอ๊ะพอยางแจ้งไห้ครับ ตั้งแต่มาถึงเนี่ย3 ชั่วโมงยังไม่ไหลยุดเลย หม้อใหญ่ๆดูครับออกนักนักเหี่ยบน2 ก้อนแล้วนะ <laughs> สวนนุ่งหินครับ ต้นใหญ่ขนาดเลย
คนได้ก็หาเอากำเนาะ
เอาให้กำเอาให้กำ
มีไหนนะเอาจิ้มจิ้มจิ้ม
อ๋อน้ำจิ้มนี่ครับ มาว่าท้องไผ่ไปใครกินจู้กันมีโรงเรียนกินคนเดียว
กาแฟแก้ว
กาแฟแกอ๋อ กาแฟน้ำใสนะ อ๋อที่ว่ากาแฟคือนี่ อ๋อ เอากาแฟหน่อยกัน
ไปเดี๋ยวก่อน
เอากา <laughs> มอนมาเอากาแฟหน่อย เอามากินกาแฟหน่อยนะบรรยากาศบ้านไร่บ้านสวนครับ
ไป
เป็นกาแฟ
เจ้าเป็นไงเจ้าตีล่ะ
ลืม
<laughs> อันนี้เนี่ยกระดูกอ่อนนั่นแหละมอนนะขอบๆนะครับ ช่วงนี้
อ๋อจะตีนะลืมไป
กล้องเข้าใกล้มันได้ครับ
เอาแหมอัน กินกาแฟก่อนเนาะ
กินกาแฟหน่อยกาแฟห่อน
อืม
เบาหน่อยนะกาแฟห่อน
กาแฟเหมือนกับปลาต้องโก
อันนี้กาแฟกินกับชิ้นต้ม
เออ
มาเอาลิ้นมาเอาลิ้น
มันเหนียวมันเหนียว
ต้องเอาลิ้นมาจิ้มเอาลิ้นเกี้ยวเสียงสวรรค์
เหนียว เที่ยวไปใครดีล่ะ อืม
นี่ครับ อันนี้เป็นออเดอร์เดี๋ยวใส่หม้อไฟเนอะ
นี่ใบบัวเนี่ย
แสงอาจจะมืดนิดหน่อยครับตามภาษาเอาลิ้นกาแฟมา
เล่นกาแฟก่อนดีจ้ะ
เอากาแฟก่อน เอาถ้ายอดแสงหน่อยครับมาเป็นอย่างบรรยากาศบ้านนอกเขา
ใส่กาแฟก่อน ลุงเดินห้ามใจได้กันเนี่ย
ครับ
กาแฟเนี่ย
เอา
ได้ใส่คอฟฟี่เมทเนี่ย
<laughs> นี่อลิน ฟังเสียงอลินเกี้ยวเนี่ย
จิ้มผมจิ้มเนาะ
ครับ
อืม ต้มได้
โอ้หมื่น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 ย้อนแสงย้อนแสงแสงไปไหนนี่โอ้บรรยากาศดี
น้ำส้มใส่กระเกียร์
เดี๋ยว ตุ๋นไปเลยอันนี้เขาก็ชิมเป็นออเดอร์ไปเลยครับเดี๋ยวจะมีต้นหอมผักชีมีหอมแดงนะครับนี่มะนาว ผมจะใส่หม้อไฟมีพริกขี้หนูสวนเก็บมาใหม่ๆเลยนี่นะ เป็นหม้อไฟครับสดห่อนๆรับรองกาแฟกับกาแฟด้วย จัดเต็มแน่นอนต้องรอติดตาม
โอ้น้ำเอาไข่มาหน่อยนะ
นี่ <laughs> สับปะรดกะ
ใจเอาตีมันอยู่ในกระดูกน่ะ
อ๋อ
เอ็นอันนี้มันน่ะเนี่ย
เอ็นแก้วเอ็นแก้ว
อ๋ออันนี้เองก็
เอ็นแก้วเอ็นแก้วมันน่ะเนี่ยต้อง
นี่ก็กินได้กันนี่
เอ็นแก้ว
สับปะรดพูดแหล โอ้เข้าท่า อ๋อมดแก้วถือกาแฟไปไหนนะมด <laughs> มากินเนี่ยเร็วๆ กินกาแฟเนี่ย ตื่นเช้าๆบรรยากาศดีๆแล้วก็กินกาแฟคอฟฟี่เมท <laughs> จัดกันเต็มๆครับเอาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีจ้าดีมานั่นอย่างว่ามือนี่การสั้นกันเริ่มมีปัญหาครับนี่ครับอ่ะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เอาสวัสดีเชฟพงศ์ก่อนเชฟพงศ์สวัสดีครับสวัสดีครับมาละโอ้
ครับผมผมถ่ายแล้วกันดิ
เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นต้มนี่นะครับ เพิ่มความเปื่อยไว้ใส่ทั้ง อย่างก็
มะเขือเทศ
มะเขือเทศเอ้ย
มาคุย
มะฮุง หรือว่ามะละกอครับเพิ่มความ
เอาได้เอาตีนี่กะ
เบาครับดินอันนี้นะโชว์ตีนี้ครับเดี๋ยวเป็นเอ็นแก้วว้าโทษเดี๋ยวนี่ นี่ครับ น้ำซุปนี่นะเดี๋ยวผมจะทำใส่หม้อไฟอลังการงานสร้างครับดู โอ้อันนี้ ยกสูงๆนิดนึงนี่จะได้เห็นเอ็นแก้วนี่ครับนี่คือเอ็นแก้วที่ท่านเห็นเนี่ยเหลืองๆตรงนี้คือ ส่วนของเอ็นแก้วครับนี่นะสุดยอดเมนูครับ เห็นก่อนตะกี้ต้มมามันจะมีอย่างเนาะ เราพอเราตุ๋นมามันก็จะ โอ้ นี่ครับ เอ็นแก้วเอาอีกชิ้นหนึ่ง แล้วอันไหนเขาก็ไปตุ๋นไหมอันนี้ก็ได้ครับอันตัวนั้นโอเคเลย
นั่นไงผมโอ้เนี่ย
โอ้ตัวนั้นครับโอเค
อันนี้หัวโอมเหมือนกันเนี่ย
โอ้อลังการงานสร้างเลย ตัวนี้ครับ
จะดีดใส่
โรงเรียนเนี่ยนะ
ลุงเด่นนะ
<laughs> ดูครับ
มากมา
ที่ท่านเห็นเหลืองๆนะคือเอ็นแก้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเขาจะซอยแล้วใส่หม้อไฟครับ น้ำซุปนี้ใช้น้ำสะอาดในการตุ๋นนะครับ
โอ
ดู
้
เอ็นแก้วเริ่มฟูครับจริงๆต้องรออีกสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ยิ่งดีแต่ว่า นี่ชิ้นเท่านะ
มันอากาศมันหนาว
หมูฟ้าห้องท่อม
ก็ห้องเลยนะ
ยิ่งฝนตกแล้วก็ อากาศยิ่งหนาวแล้วฝนตกตัวเชียงรายครับตอนนี้ดู น้ำซุปเอาลิ้นน้ำตักน้ำซุปมันดู สีของน้ำซุปเฉยๆ นี่นะครับ ไปเดี๋ยวรอมเย็นแป๊บนึงเขาจะนี่มาหั่นกันเนาะรอมเย็นแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวได้ชิมกันแน่นอน
ผมก็เตียนเปยแต่เนี่ย
กำลังใส่กี้นี่โถดูสีน้ำซุปครับนี่ครับสูตรน้ำซุปเรามาถึงเวลาแล้วครับเดี๋ยว อลินเนาะจะเป็นคนโชว์ในการ ตัดเอาเอ็นแก้วครับในอลินโชว์เอ็นแก้วให้เราเห็นหน่อย
แก้ว
นี่ครับเอ็นแก้วที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเอ็นแก้วครับเนี่ย นี่ก็อันใหญ่ๆเนี่ยครับเอ็นแก้วใหญ่ๆแล้วก็มีเอ็นแก้วหลายอันเนี่ยนี่ก็เอ็นแก้วครับ คือ ร้านขายเนื้อเขาก็ไม่ได้ขายแพงนะอันละ200ครับแต่ว่าเขามาตุ๋นแบบนี้มันคุ้มมากเดี๋ยวเราลิ้นลองแหลงให้ดูหน่อยว่าเนื้อเอ็นแก้วเป็นแบบไหน นี่อ่ะนี่
น้ำใหญ่ใหญ่
ที่เหลืองๆเนี่ยที่เหลืองๆเนี่ยนี่ครับ
นี่เอ็นแก้วนะ
เยอะนะครับนั่นเอ็นแก้ว สายก๋วยเตี๋ยวเนื้อสายเนื้อครับจริงๆต้องตุ๋นนานกว่านี้อีกนิดนึงแต่ว่า ด้วยเรื่องของอากาศแล้วก็ ความหิวที่เราทำกันมานานแล้วเราก็ไม่รอแล้วครับนี่โอ้ย เอ็นแก้วครับดู นี่อันนี้ต้องโอ้เนี่ยเจอมีดไปมัน นี่เลยเนาะลิ้นเนาะ
แต่ก็เร็วเลยเนาะ
ครับเดี๋ยวเราจะต้มใส่
โอ้ย
จุดยัง
ยศ
<laughs> เอาเชฟพงขอกาแฟให้ เชฟเราหน่อย <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเขาจะต้มใส่เตาแก๊สผมเนี่ยเป็นห้อนๆเดือดๆใส่หอมแดงลงไปใส่ต้นหอมใส่รากผักชีใส่ใบมะกรูดใส่นี้เข้าไปครับ บ้านๆปรุงรสตามใจชอบ
โอ้กาแฟ
โอ้กินกาแฟน้ำแล้วกัน
เอากาแฟหน่อยเอากาแฟหน่อย
เนาะ
ครับ
เอากาแฟหน่อยเดี๋ยวมันจะสั่น
<laughs> จัดกาแฟไปนำๆครับนำๆ
ใช้น้ำตาลหน่อยหน่อย
ไหนก็ซอยได้จิ้มให้หน่อยกันหอมเด็ดเลย
เอาชิมหน่อยชิมเอ็นแก้วหน่อยอลิน อยากให้อลินชิมเอ็นแก้วมากจะได้ยินเสียงของการ นี่ครับดู ฟังเลยงอดงอดงอด เสียงอย่างเสียงฟ้าห้องกันนะ
ใจ
ห้องอ่ะ
สิบล้อตกงง
จิ้มกับสุดยอด
น้ำจิ้มเนาะได้เนาะขมๆน้ำจิ้มดีวัวลุงเด่นครับเดี๋ยวเอาลินทอดช่วยซอยๆแล้วก็ เชฟพงมาจุดเตาแก๊สซอยหอมแดงใส่ให้เลยนะเดี๋ยวนั้นเราก็จะ
เขียงน้อย
เซฟเข้าไปในนี้เราก็จะเอา
เขียงน้อยเขียงน้อย
ต้มในนี้ นั่นม่อน
พริก
ปาโททำอะไรนะ
พริก ดิบ
เหลือไว้ไหม
ไม่เหลือเลย
อ๋อใส่หมดเลยเหรอ เดี๋ยวเราโรยด้วยพริกขี้หนูสวนครับ
นี่เดี๋ยวนี่ก็นี่เป็นไฟส่องนะ
ครับอันนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนะนี่คือทั้งเคียงทั้งเนี่ยเขาก็จะ ตะกี้ยังเพิ่งเห็นนะเอาลิ้นซอยมาเอาลิ้นก็เอาซับบนกระดูกนี่เลย <laughs> นี่ครับ ได้ตัวเอ็นแก้วมาแล้วก็มาดู
ไฟเปิดกับเรา40ไหน
ฮะไม่ได้มาด้วยไม่ได้มาด้วย
เรา40ลงผิดนะแก
นี่อันนี้น้ำซุปครับเดี๋ยวจะจุดแก๊สแล้วก็เอานี่มาตุ๋นหน่อยหนึงเดี๋ยวใส่หอมอ้าวเชฟพงใส่หอมแดงให้หน่อย
เคียงกับธรรมชาติครับนี่
นี่ครับเคียงกระซับบนไม้พาย
ธรรมชาติเลย
ครับ ใส่หอมแดงลงไปหน่อยนึงครับตุ๋นไปหน่อยนึง เดี๋ยวจะใส่หลายๆอย่างเข้าไปรับรองเพื่อนได้ชิมเอง คือความการตุ๋นเนี่ยมันจะอร่อยมากครับน้ำซุปมันนี่นัวมากอ่ะดูใส่แป๊บเดียวก็เนี่ยนี่เลยอุ้ยความร้อน
เอาไม้นี่มาห้องผมนึกว่างานบวชใครวะ
ใบบัวกะ มานะครับที่ท่านเพื่อนๆได้เห็นกันอยู่นี่คือส่วนของเอ็นแก้วกับเอ็นตุ๋นนะครับนะเอาลิ้นใส่เลยเนาะนี่ครับจะใส่เลยแล้วเขาก็จะตุ๋นกันข้างนอกแสงยังสวยนะครับแต่ว่าข้างในนี่ก็อาจจะมืดนิดนึงแต่ว่าบรรยากาศดูข้างนอกนู่นอะ สวยๆครับ โอ้กลิ่นหอมครับ นี่ครับใส่ลงไปเลย กล้องดูความร้อนครับมาแล้วครับดูสีสันของการตุ๋นเขาก็จะใส่เนื้อเข้าไปเนาะน้ำซุปก็จะแบบนี้เนาะลิ้นเนาะแล้วเขาก็จะเติม ผงปรุงรสผงปรุงนัวอะไรนิดหน่อยนะครับก็จะได้รสชาติที่ดีมากเดี๋ยวรอชิมพร้อมกันครับนี่ครับดูตุ๋นไว้แป๊บนึงครับโทรเปิดไมค์แล้วเนาะเดือน เปิดไมค์แล้วโอเค ป้าโทรมาแล้วครับพี่น้องมาดูฮ้อนๆนี่นะ คืออลินบอกว่า เห็นสีสันแล้ว เจือเลยมันก็ว่ามันจะลำ ตามด้วยนี่ครับ พริกแห้ง พริกแห้งวิธีใส่กับคนเหนือห้องสูสียูนี้เนาะ ก็อย่างนี้ครับ เดี๋ยวสมาร์ทอลิน เมื่อกี้มอดเตรียมเพิ่มหรือยังเนี่ยไอ ชีฝรั่ง แล้วก็ขึ้นช่ายหน่อยหนึ่งแล้วก็พริกขี้หนูสวนครับ น้ำปลา ผงนัวหน่อย <laughs> อันแถมนิดนึงแถม
เขาแจกเขาปลาซองเขาหมูหู
อ๋อนี่ครับ
แจกปลาซอง
โอ้มาทีมงานนะทีมงานขอดูใกล้ๆนะครับนี่ ดูครับดูนี่ครับนี่ครับส่วนของเอ็นแก้ว เดี๋ยวต้องเจอ
หัน
ต้นหอมผักชีแล้วก็ชีฝรั่งนี่น้ำมะนาว ให้น้อยนะป้าด ที่จริง เพื่อนๆสามารถใส่มะเขือเทศได้ด้วย แต่บางการ คลิปนี้ก็อาจจะนานหน่อยแต่ว่ามันก็โอเคนะครับ พอใส่ผักจะปิดแก๊สด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลิ้นขอมะนาวด้วยเนาะ ขอมะนาวด้วย มะนาวแกนนี่นี่ช่างภาพอยู่ข้างหลังเนี่ย
แนวหน้าเนี่ย นั่นไหนก็
นี่มะนาวกับมะนาวจากสวนเลย มะนาวเมืองเขาเลยเนี่ย นี่เป็นห้องมะนาวอย่างค่ะ มันมีแกนนักนะ
เต็มเจมมันนาวยายทันก็แล้วกันนะ
อ๋อแสดงว่าดูอยู่นี่มันใจมะนาวยายทันครับ ของยายทันมาได้เอามาตัว ลองดู นี่
แต่น้ำนักนะงาน
นี่นะผมจะปิดแก๊สละโอ้นี่หมอมีเมล็ดนี่ แสดงว่าเกรดดีอยู่นี่ครับเวลานี่ก็บีบให้หน่อย จื้อ กว่าจะได้กินเนาะก็จะมืดแล้วเนี่ยแสงมันมีแล้วเนี่ย แล้วก็โรยด้วย ชีฝรั่งต้นหอมผักชีเข้าไป แต่ยังไม่สุดนะครับสุดๆมันคืออยู่ตรงนี้ เมื่อกี้บาร์มอนเป็นคนไปตำคนเดียวแล้วต้มตำต้มตำเดี๋ยวผมนี้ให้ดู นี่ ไฮไลท์ครับ ต้มยำพริก100 เม็ด นี่ลองเห็นนะพริกขี้หนูสวนนะครับ เน้นต้องพริกขี้หนูสวนพริกอย่างอื่นเหม็นเขียวพริกขี้หนูสวนเลยครับนี่โรยไปเลยนี่เห็นไหม กดนี่ครับ นี่แล้วก็ อู้น้ำลายไหลต้นหอมผักชี อ๋อโทษมาที่นี่ครับ กล้องเห็นอยู่เนาะกล้องได้อยู่นะเนี่ยนะดู น้ำซุปครับ ตุนกันมาอย่างนี้นะครับนี่นะ
อย่าเย้ยวอย่าเย้ยวน้ำลาย
มาเดี๋ยวเราคือ อากาศเชียงรายเนาะอากาศเชียงราย หนาวหนาวตอนนี้ฝนตกครับ จริงๆเราอยู่ใต้ต้นยางอาจจะมาตกเราอยู่ในนี้ แต่ข้างนอกฝนเริ่มปล่อยๆเนาะ ถ้ามันเย็นเราก็ สตาร์ทแก๊ส
โอ้
มาชิมหน่อย มาเอาผินไหมอ่ะลูกผินมาแล้วข้างในนี่ครับ
ต้องคนละอันนะ
คนละอัน
ทำได้อ่ะอยู่คนฝนตกอ่ะฝนตกเข้ามา
โอ้
โอ้อร่อยมาก
ห่อนกับบบอก สุดยอด
โอ้สุดยอด
สุดยอด ชดมาชดน้ำ
เด็กใส่กาแฟได้กินยังแล้ว
อร่อยที่สุด <laughs> สับจะสมัคร หอมมากหวานมาก
ที่อยากกินเลย โอ้อร่อยจนน้ำตาไหลเลยเมื่อกี้ ลงที่ทาง มาเลยเอาลิ้นรสชาติได้ครับ
เที่ยว นัด
คือตอนนี้นะครับ โอ้ทำไมผมร้องไห้เนี่ยอร่อยจนร้องไห้เลย
รสชาติมันเข้มมันสมัคร
มันนัวเนาะมันสามารถ ถ้ากินไปเลยอากาศเย็นๆเนี่ยจุดแก๊สต่อมันก็อุ่นไปเลย
โอ้น้ำ
จุก็มีอยู่เนอะ นี่กับมีอยู่กินกันไปยาวๆครับนี่ ดีเดี๋ยวคุณบาบอลเขาได้ชิมตัว โอ้โหเอ็นแก้วครับ นี่ เป็นเอ็นแก้วที่แบบ แข็งๆไง แต่ว่า กรอบเวลาเคี่ยวนี่กรุบๆเลย อันนี้สูตรร้านอาหารเลยครับเนี่ย ไปกินอย่างมูเลยกินสมักกว่า
พริกลอยนี่นะ
ใส่พริกเยอะ ใส่พริกเยอะมันขี้หนูสวน แล้วก็ไปใส่พริกแห้งไง ฟังเสียงของไอ้เอ็นแก้วก่อน นี่เอ็นแก้วเอ็นแก้ว พริกขันคอ หนึ่งเกี๊ยวยังเด้งอร่อยมากครับ อากาศหนาวๆแบบนี้เนาะแล้วก็มากินแบบนี้เนาะ
ดีแล้วเนาะ
เดี๋ยวเขาเอาผินเอ้ยไม่มานะ เอาผิน อ๋อมัดถึงละมัดละ กินกาแฟหน่อย บุญไปกินยางต่อ
กาแฟอย่างมาคานะ
ครับ
ตัวบ้าน ตัวที่บ้านก็
เขาสามารถจะเปิดแก๊สได้เลยนะครับ
เอ็นแก้วนี่กะ
ที่น้ำซุปเอ็นแก้ว เชฟพงเมื่อกี้ยางเมื่อกี้ ห้ามไอ้นะ
ห้องก็บ่บอก
ว่ากันว่า
ตามไปอ่ะ
เชฟพงเมื่อกี้ยางอยู่ตอนนี้เชฟพงบอกว่า
หาไว้ก่อน
ฝนตกเข้าไป
มันเท่าไปไหน
ยาน้ำกรดก่อน
เออมันยม
นะบรรยากาศ
โอ้ยต่ำห้อย
กล้วย
บ้านๆนะ
กล้วย
ใจเย็นสุดสุดใจเย็นเนาะ
หัว
เนาะ
เออ
หัว
สุดยอดครับ จะได้คืนกาแฟกันได้กัน
งานผมจะไปแบบ มันจะบ่ไหวละ
มันห่อนลงไป
โอ้นี่กะ
โอ้ที่กินหนู
มันจะไฟไม่ข้างหลังข้างๆกันเดี๋ยวไปคิดว่านี้
นั่น
นะ
บ่ยกลงเลยกันได้ยกไปได้ป่ะ
ได้อยู่ครับ แต่ว่าเข้มข้นนัวมากเลย ไอ้ที่ตุนกับตุนกันไปเรื่อยๆ
ถ้าน้อยไปรถน้อยเดียว
ก็จะกินข้าวเดี๋ยวก็จะเปิดบลูทูธนะครับบลูทูธอยู่ข้างๆนี่จะเปิดเพลงฟังกันยาวๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณลุงผินเนาะก็ยืมสถานที่นะครับก็เรื่องสวนยางที่อำเภอดอยหลวงครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะ ยังเหลือเยอะเดี๋ยวเขากินเสร็จเขาก็แบ่งกันไปกินตัวเพราะ เมนูเขาวันนี้เด็ดอร่อยมากนะขอบคุณบาร์มอดตัวมาช่วยถือฟงถือไฟมาช่วยทำเมนูกันครับขอบคุณลุงผินเนอร์นะมีโอกาสจะมารบกวนไหม
ไปยังไปยัง
ครับ เดี๋ยวมีโอกาสน่าจะจนไปเอาสวนโรงเรียนทำรอบนึงแต่คืนนี้นักเหมือนกันที่สวนโรงเรียนครับคลิปนี้เขา3-4 คนใช้พงไปจอดน้ำกรดอยู่ ฝนกระตกเนี่ยถ้ายังไม่ได้กิน <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้โรงเรียนครับทีมงานขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วลินเนาะนั่งกินกันยาวๆครับไปแล้วครับสวัสดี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 ครับไปแล้วครับ แซ่บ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 เลย
แล้วก็สดก่อนสดก่อน
สดสดสดหน่อยสดหน่อย น้ำซุปเข้มข้นมาก
ไปกันได้พอสามารถ
เอ็นแก้วเอ็นแก้ว ไปไหนครับไปไหนยิ้ม
มันจะเป็นอะไรอ่ะ
แล้ว
มันจะจีเราบรรยากาศ
นึกว่า
อ๋อ
นึกว่ามันเหมือนนึกว่ามันเย็นอย่ามันร้อนอยู่
อ๋อ ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกินกันอร่อยอร่อยครับ เพื่อนๆลองมาทำได้ใช้เวลาตุ๋นหน่อยนึง แซ่บหลาย
ความเลยดอกเก่าไปเนาะ
ไปโตแล้วแต่ละขันยักขันยอก ใส่สูงละการ สูงรับมาเตียวสมอน